ครับ
ตัวตัวที่หนูบอกข้างในอ่ะ
อือหือ
ข้างในสีแดงอ่ะข้างในสีแดงของเราสเก็ตบอร์ด
อือหือ
เนี่ย เนี่ยจริงๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือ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 ตัวสีแดงอันนี้มันแค่ปิดไว้อย่างนี้แล้วข้างในมันก็จะมีเม็ดเรียงหลายๆเม็ด
ไอเม็ดเม็ดเขาเรียกว่าอะไร
ลูกปืนครับ
เม็ดลูกปืน เม็ดลูกปืน
ครับ
ต้องการจะเป็นฝา ลูกปืนมัน
นี่ไปถอดล้ออะไรมาอีกเนี่ย
ลูกดิ๊ก พี่พี่อะไร
ถอดล้อจะได้มีเบรก
เรื่องรถสเก็ตอ่ะ
ช่างทำไมช่างช่างถอดทุกล้อเลยอ่ะ
อย่าลูกปืนหล่น
มันมีอะไรมั่งนะเมื่อกี้ที่เอาเอาออกมาดูอ่ะ
มีผม
ไม่ใช่
มีเม็ดลูกปืนกับฝาปิดลูกปืนไง
อืม ที่เพราะอะไรพีพีถึงถอดมันออกมาดู
มันเปิดไปแล้วขับมานังแก๊ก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 
อ๋อพีพีก็เลยถอดออกมา
บริไม่ให้ น็อตอยู่ไหน ขอพี่หน่อยบริ
<laughs>
โอเลียไปไหนอยู่ที่มือขอหน่อยพี่ต้องใส่ ใส่ผิดด้าน
วันนี้แอบมาเอาน็อตเข้าไปเหรอ
ไม่แอบ
ฮะ
เธอมาเธอมาเธอมาเธอพี่ขอประแจ
ใครก็รู้ไม่แอบ ตกล้อจะฝุ่นขึ้น
ทำอย่างนี้เพื่ออะไรอะลูก
อยากเล่นอะไรไปมัน เรื่อง
จ้าแม่รักเธอนะ อ๋อล้อมันฝืดเหรอพีพีถึงแกะมันออกมาดูอะ
พี่ไม่เหรอแม่อะไรก็ไม่รู้มันเป็นแก่น่ะ แม่ไม่รู้ไม่รู้
แล้วทำแล้วมันจะไม่ฝืดเหรอลูก
ไม่ฝืน
อืมมันดีขึ้นเหรอ
มันเป็น เนี่ยฝาปิดลูกปืนมันคือตัวนี้ ปิดเลย
ถ่ายวิดีโอ
เปล่าอันนี้มันไม่ได้ฝืด อันนี้ต้องเอาผมออก ผมใคร
อีถือนะ
สองก้อนสามก้อน
เดี๋ยวไปแล้ว ค่ะ พี่ปล่อย
ไอ้ไอ้ที่ปั่นเวลาปั่นล้อคือยังไงเหรอ เราปั่นมันทำไมอะ
ปั่นล้อคือ
ไอ้เมื่อกี้แม่ให้หนูปั่นนะปั่นให้ล้อมันหมุนน่ะ
เปล่าปั่น ปั่นปั่นเล่นให้มันออกไปอย่างนั้นเลยปั่นแล้วมันจะ
ต้องถ่ายแรงๆนะถึงจะมีเสียงอ่ะ
เล่นปั่นมันจะออกมา
อืม
ไม่มี ไม่มีจ๋า
แล้วพี่โพลีบอกแล้วว่ามันจะ
เอเตอร์สายฟ้าพี่โพลีเห็น โอ้
ทำไมมันหมุนไม่ไปล่ะลูกเมื่อกี้เนี่ย
แม่หนูไปบอก แน่นไป
อ๋อ แน่นไปมันก็หมุนไม่ไปเหรอ ต้องไขแค่ไหนอะลูก
กะเอา
พอดีพอดี
เนี่ยไม่ลูกปืนฝามันลูกปืนมันเสื่อมหมดแล้วมันต้องซื้อร้อนเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม อันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับเล่นได้แล้วครับ
โอเคคร
ดีใจัมากเลย
บ <laughs>
ปล่อยเสร็จเอออติอติตีตีไป
อ่าเล่นให้ดูหน่อย หนึ่งดิฟหนึ่งดิฟ อ๋อ